สวัสดีจ้าทุกคน เสร็จแล้วนะคะวันนี้เขาก็จะมาแพ็คด้วยวันนี้ เราก็จะมาแพ็คอันนี้เป็น แบบครึ่งกิโลนะคะอันนี้เป็นแบบครึ่งกิโล ครึ่งกิโล ครึ่งกิโล แพ็คแบบถุงถ้าสมมติว่าผู้ใดจะสั่งไปเมืองนอกนะคะถ้าใครจะสั่งไปเมืองนอกก็บอกว่า จะเอาไปเมืองนอกซีลถุงสั้นซ่อนถุงให้ในเด้อย่ายโอเคนะคะเราก็จะซีล ซ้อนถุงให้นะคะทุกคนอันนี้เป็นสติกเกอร์โลโก้ของตัวเองนะคะ ก็คือเราก็มาแปะเอามาติด ประมาณนี้นะคะครึ่งกิโล130 บาทอันนี้เป็นปลาร้าบอง ปลาร้าบองคั่วสุกนะคะทุกคนปลาร้าบองผัดสุกนั่นแหละผัดนั่นแหละ ใส่น้ำมันนิดหน่อย ผัดไฟอ่อนๆนะคะ ก็สุกเรียบร้อยกินก็ไม่ต้องคิดอะไรมากถูกสุขลักษณะถูก สุขอนามัย นี้เราทำทั้งแบบกระปุกและแบบถุงนะคะ สำหรับแบบกระปุกนี้นะทุกคนเราไม่สะดวกที่จะส่งเด้อ เขาสะดวกส่งแบบนี้นะคะแบบเป็นแพ็คแบบนี้ ถ้าแบบกระปุกจังสี่กะ บางคนเพิ่นสั่งน้ำพริกปลาทูมา สั่งน้ำพริกปลาทูมา แต่บ่ได้สั่งปลาร้าบองแต่อยากลองชิมยายบลก็มีแถมให้นะคะก็มีแถมให้อยู่เนาะแถมเป็นกระปุกเล็กจังสี่นะคะทุกคน ก็มีแถมให้อยู่เราก็ไม่ได้ว่าโอ้ยใจจืดใจดำมากเนาะ แต่ว่าคนที่สั่งแบบกระปุกนะคะยายบลไม่สะดวกส่งเพราะว่าหนึ่งขี้ข้านเคลมเพราะมันหยังดอก ตัวนี้ขนส่งมันก็บ่ได้เบิ่งระมัดระวังอีหยังให้เฮาเด้ทุกคน เพราะว่าของเสียหายเนี่ยเจ้าของเราก็ต้องเคลมอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ มันโยนมันทับกันอีหยังไปมือนืดมือนึงหั่นนะ มันก็แตกมันก็หยังดอกซึ่งกระปุกของเฮามันเป็นกระปุกพลาสติกเด้พี่น้องกระปุกพลาสติก แล้วฝาของเฮาน่ะเฮาบ่ได้ซีลแบบ อัตโนมัติ อัตโนมัติแบบใดอัตโนมัติแบบ ซีลแบบไฟฟ้าหรือว่าเคลือบนะแม่ มันก็เลย หลุดหรือแตกหรือหยังได้หยังซี่นะเฮาก็เลยบ่สะดวกที่จะส่งแบบนี้ แต่ว่าถ้าแถมให้หยังให้ก็คือยายบลจะต้องเอาเทปกาวอะมาพันรอบๆแล้วก็ เอาถุงพลาสติกมัดอีกรอบนึงนะคะมัดอีกรอบหนึ่ง เอาถุงพลาสติกห่อ แล้วก็เอาหนังยางมาอีกรอบนึงแล้วก็จังค่อยเอาไปใส่กระปุกแถมให้ใส่กล่องแถมให้ไปเนาะ มันลำบากแห้งยายบลก็เลยอ่ะค่าคนไหนที่จะสั่ง ทางออนไลน์ก็คือ ให้เป็นถุงเป็นแพ็คไปเลยนะคะ ส่งเป็นแพ็คไป ก็แพ็คหนึ่งก็130 บาท ถ้าเอาแพ็คเดียว130 บาท ถ้าเอา2แพ็คก็คือ1กิโล250 บาท ค่าส่งเฉพาะค่าส่งก็ถ้าเป็นกิโลหนึ่งขึ้นไปเหมาจ่ายในราคา80 บาทเด้อทุกคน ถ้าครึ่งกิโลนะคะ บวกค่าส่ง50 บาทนะคะ จะเป็นน้ำพริกปลาทูก็ได้ เป็นปลาร้าบองก็ได้นะคะ เป็นปลาร้าบองก็สร้าง เป็นน้ำพริกปลาทูก็สร้าง ถ้าครึ่งกิโลบวกค่าส่ง50 บาท แต่ถ้าเป็น1กิโลขึ้นไปเราก็จะเหมาจ่ายอยู่ที่80 บาทนะคะ บางคนโอ้ย อยากได้ปลาทูเครื่องโล อยากได้ปลาร้าบองเครื่องโลได้บ่ได้นะคะ เราคะได้ เราสามารถเอาคะได้ อยากได้ทั้ง3อย่างเดน้ำพริกปลาทูแมงดาครึ่งกิโล ปลาร้าบองผัดสุกครึ่งกิโลพริกปลาทูธรรมดาคั่วแห้งครึ่งกิโลปนกันมาคะกันมาได้ไหมได้นะคะสามถุงนี้ก็คือ ราคาส่งก็ บวกตามนั้นแล้วก็บวกค่าส่ง80 บาทนะคะทุกคน ถ้า1กิโลก็80 บาท2กิโลก็80 บาท ประมาณนั้นเลยนะคะ ใครสนใจก็สั่งได้นะคะสำหรับ อาหารการกินในช่องของยายบลเนาะช่วงนี้จะทำแค่นี้ปีที่แล้วเนาะ ปีก่อนๆนู้นน่ะทุกคนหัวยายบลเฮ็ดหลายแห้งเฮ็ดแบบ ยายบลทำทั้งน้ำพริกปลาทูทำทั้งปลาร้าบองไส้กรอกแหนมหมู ส้มงัวหม่ำงัว ปลาแดดเดียวปลาย่างปลาช่อนย่าง ปลาช่อนแดดเดียวปลาไอ้ ขาวปลาขาวแห้ง โอ้ยสารพัดเฮ็ดคักอีหลีแต่กี้ บัดนี้ ของก็ขายดีดีเนาะช่วงเกี่ยวข้าวแล้วนี่ บัดนี้ยายบลเฮ็ดบ่ไหวพี่น้องเมื่อย เมื่อย เดี๋ยวนี้ก็แฮงบ่มีคนซอยก็จบเลยมีลูก เขยลูกสาวงองแงงงองแงงอยู่ซ้ำนี่ล่ะพ่อก็บ่อยู่ลูกชายก็บ่อยู่แล้ว เฮ็ดเองก็เมื่อยเนาะเฮ็ด ตามเท่าที่แรงเรามีนั่นแหละเอาซ้ำนั่น นะ นี่จะเป็นโลโก้ของเฮานั่นแหละทุกคนเป็นโลโก้ของยายบลนั่นแหละ มีเบอร์โทรพร้อม add ละมีเบอร์โทรแล้วก็ add ไลน์ด้วยเบอร์โทรแล้วก็ มี เป็นช่อง YouTube เป็น Facebook นะมีชื่อมีเบอร์โทรอย่างเรียบร้อยผู้ใดได้สติกเกอร์ไปแล้วนี่ได้กระปุกแบบนี้ไปแล้วก็อยากได้ข้อมูล อยากได้ข้อมูลก็สามารถเปิดดูในนี้ได้นี่เบิ่งอยู่ในนี่เบิ่งอยู่ในสติกเกอร์นี่นะคะ เบิ่งเนื้อให้เบิ่งเนื้อปลาร้า เนื้อปลาร้าของเรานะคะ อันนี้คือเราผัดสุกเรียบร้อยแล้วเด้อทุกคนผัดสุกเรียบร้อยแล้ว ถ้าขายอยู่บ้านเฮาจะขายเป็นแบบกระปุกจังซี่ล่ะ แต่ถ้าผู้ใดอยากได้ไปชิม บ่อยากได้หลายอยากได้แพ็คอยากได้จักแพ็คหนึ่งจังเสียได้บ่ได้แพ็คเดียวนี้ก็ได้นะคะแพ็คเดียวก็ได้ หรือ ไม่ค่อยกินปลาร้าอยากได้ปลาทู เนี่ยยายบลเอาปลาทูมาให้เบิ่งนะคะ อยากได้ปลาทู แต่อยากซิมปลาร้าบองน้ำ อยากได้ปลาทู แต่อยากชิมปลาร้าบองเฮ็ดจังไดสิได้ซิม ได้ ยายบลแถมให้ก็ได้จังสิ ใจดีบ่ นี่ยายบลแถมให้ก็ได้อันนี้เป็นปลาทูนะคะเป็นปลาทูแมงดาเราจะเขียนไว้แบบนี้ปลาทูแมงดาเขาจะเขียนไว้แบบนี้ปลาทูปะ พริกปลาทูแมงดา ถ้าบ่แมงดาเขาก็จะไม่เขียนนะคะก็จะล้นๆแบบนี้ แพ็คนี่ครึ่งกิโลได้ทุกคน นักอ่อนหย่อนอ่อนตอนนี่ครึ่งกิโลเพราะว่าหยัง ก็คือเราแพ็คแบบ สูญญากาศ สูญญากาศมันก็รีบเข้าเวลาเฮาไปแล้วเฮาก็ไป ตัดออก มันก็ถืออากาศขยำขยำใส่ซ้ำใส่ภาชนะใส่นั่นใส่นี่ขยำขยำมันก็จะฟูขึ้นได้เยอะมากทุกคนตอนที่ยายบลยังบ่ทันได้ซีนนะ คือ1 กิโลนี้ได้เยอะมาก อยู่ในซ้ำบอกย่อยเต็ม บัดพอเขาตักใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงพอเขาซีนแล้วมันก็สิเวบลงสินะแต่น้ำหนักของมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะมันก็ยังเป็นแพ็คละครึ่งโลอยู่ ตามมาแพ็คครึ่งโลแพ็คเดียวเท่าไหร่แพ็คหนึ่งปลาทูนี่ก็คือแพ็คหนึ่งก็200นะคะ ถ้าผู้ใด ว่าอยากชิมอันนี้แถมให้น้ำแน่ยายบลก็แถมให้ได้อยู่นะคะนี่เนาะจังสี่ หรือจะเป็นสองอันอย่างนี้ใช่ไหมขอแถม ปลาร้าซิมในย่ายโอเคแล้วแถมให้ได้ใจดีอยู่ เจ้ากล้าขอกล้าให้นี่อย่างนี้ก็400บวกค่าส่ง80เป็น480ได้เยอะมากทุกคนเหมาะกับการที่จะเอาไปใส่ตู้เราใส่ตู้เย็นไว้ใส่ตู้กับข้าวไว้ไปใส่มาใส่แบบเมื่อยๆล้าๆที่การเฮ็ดแนวกิน เราเอามาคลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะคะไข่เจียวใบหนึ่ง2ใบมีผักในตู้ผักสดผักอะไรก็แล้วแต่เป็นแตงกวาเป็นบักถั่วฝักยาวเป็นมะเขือเรียบร้อยสะดวกสบายในการกินนะคะเอามาโรยคลุกคลุกคลุกอร่อยจะเป็นรสของอาจจะเป็นรสชาติกลิ่นแมงดาหรือจะเป็นปลาทูธรรมดานี่ก็ได้กลิ่นปลาทูที่หอมนะคะเพราะว่าส่วนผสมของเรามีอะไร กระเทียมเจียวหอมเจียวพริกป่นทุกคน สั่งมาผู้ใดอยากได้ก็สั่งมานะคะ ขายของขายของ <coughs> เว้าดุมื้อนี้เว้าดุ <laughs> อีบนเว้าดุมื้อนี้ ฝนก็ตกเที่ยวตกเที่ยวหยุด นี่จักหน่อยยายบลสิตำมันนั่นเด้บัดนี้ จักหน่อยยายบลสิตำบักถั่วได้บัดนี้ สิตำบักถั่วสิกินกับอันนี้ได้บัดนี้สิกินกับสตอนี่หั่นล่ะ กินกับ กุ้งลวกจังซี่กุ้งก็มีกินให้มันเบิดซะ <coughs> มีแต่กิน แล้วมีแต่สิเก็บเข้าตู้เด้อบัดนี้ เก็บเข้าที่ เรียบร้อยแล้วสำหรับมื้อนี้ณตอนนี้ก็บ่าย 2บ่าย 3แล้วบ่าย 2กว่าแล้วทุกคนสวนสิแล้วได้ แต่ว่าคันเห็นตั้งกล้องกินเองมื้อนี้ก็คือค่ำมาล่ะ ลำไย <coughs> เอาละคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง